นี่สองตายายเฮ็ดกระท่อมพี่น้อง นี่เพิ่นก็เริ่มนั่น เริ่มปูพื้นแล้วบัดทีนี้ วิธีเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเจาะกัน กำลังปูพื้น ราคานี่ 2,500 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบ่แม่นแต่ค่าเพิ่นเฮ็ดเด้ ทั้งค่าหญ้าเด้ อันนี้เพิ่นบ่ได้ค่าไม้กับไม้เจ้าของเด้ ค่ะราคานี่
ค่าตะปู
เออ
ค่าตะปู ค่าลวด
2,500 นี่ <coughs> ยันบ่นั่น ยัน
<laughs> 2,500 ติ ขายก็ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 นี่แหละพี่น้องนี่ อันนี้เพิ่นได้ซอยว่าไม้เจ้าของ แล้วเพิ่นซื้อแต่หญ้า ได้ซื้อหญ้าทั้งค่า
ตะปู
ตะปูแน่ ค่าหญ้าแน่ แล้วก็ไม้ ถ้าเพิ่นซื้อก็ต้องราคาไม้พร้อมพี่น้องนี่
อัน นี่ล่ะ 2,500 นี่บ่ได้ว่าค่าแฮง
เพิ่นกำลังเฮ็ดเป็นโครงนี่ กำลังขึ้นโครงพี่น้องนี่สิ นี่ยังคันมุงหลังคาอยู่ นี่
ค่าหนังสือก็แข็ง
จักมื้อเขาแล้วหลังหนึ่งนี่ตาน้อย
แต่ว่าเฮ็ดอันนี้หลายมื้ออยู่
หลายมื้ออยู่
สามมื้อ
โอ้น่ะพี่น้อง 2,500 ถึง 3,000 เพราะเพิ่นสิแล้วหลายมื้อแล้วว่าซั่นแล้วว่า
สามมื้อ นี่ เพิ่นสิพา
เนี่ย มื้อที่สามนี่
เออ มื้อที่สาม
ยังใส่สีหน้าแล้วก็มุงหญ้าอีก
เฮ็ดไปเป็นงานอดิเรกผู้เฒ่าพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพิ่นหญ้าต้องวัดอันนี้ซะก่อนบ่
เออ วัดอันนี้แล้วค่อยจัง
ค่อยไปซื้อหญ้า ค่อยสิกาถืกติตาน้อย
เขามีแต่เส้น
ใส่สะดวกพี่น้อง ยกไปไสก็ได้ ยกไปไฮ่ก็ได้ ยกไปนาก็ได้ สำเร็จรูป อันนี้อันล่าง อันนี้หลีกใต้พื้น ไม้เพิ่นก็ไม้เจ้าของนี่แหละ ค่อยได้ราคานี่เด้ คันซื้อไม้จะแพงกว่านี้ <laughs> เอาแต่ค่าตะปูกับค่าหญ้า นี่ประมาณนี้ มันก็บ่ว่าง่าย มันก็บ่ง่ายปานใดเนาะ ส่วนสิแล้วเนาะ ผู้บ่เคยเฮ็ดก็บ่ได้เด้เนาะ
ผู้บ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่ได้
เออ นี่กาว่าติ บัดนี้ก็สิเจาะแล้วว่าติ เจาะเสานี่แล้วติตา
เจาะนี่แล้ว เจาะนี่
เออ เจาะนี่
เจาะนี่ก็สุบเข้าไป
ใส่เจาะแล้วสุบแม่นบ่ บ่แม่นใส่ตอกเนาะ ใส่สุบเข้าไป
บ่ใส่ตอกก็เป็นโคโลอยู่
เออ บ่งามบ่ติ
บ่งามนั่น เขามีแนวเจาะเขาก็
เออ เดี๋ยวได้เจาะคือตัวเทิงอะเนาะ อันเนาะ
เออ น่ะเจาะกันบ่ดี
โอ้ นี่ นี่
เจาะบ่เจาะนี่อันนี้
นี่ไม้พี่น้องเพิ่นเจาะอันนี้ เพิ่นเจาะอันนี้เพิ่นเฮ็ดดีเด้นี่ นี่เจาะไม้แยกเข้าไป นี่
ก็แทกไม้ให้ได้
นี่อันเพิ่นเรียกเพิ่นก็เจาะนี่
แทกไม้นี่มีหยังแล้วก็มีหยังแทกเจาะสามข้าง
โอ้ ใส่วิธีเจาะไม้เนาะ
เจาะข้างก็มุงหญ้า
บ่ อันหญ้านี่บ่ค้ำอีกแม่นบ่
นี่ก่อนมุงหลังคา คันเฮายืนมันสิเห็นจังซี่พี่น้องนี่ โอ้ นี่ บัดนี้ทางนี้เฮ็ดแล้วแล้ว บัดนี้พี่น้อง เพิ่นใส่ฮาวอันนี้ ตากำลังมุงหลังคาแล้ว บัดนี้เฮาขั้นตอนมุงหลังคาแล้ว
เอาก็ตีรอบ
โอ้ นี่เพิ่นก็ใส่ เพิ่นแอ้มพี่น้อง แอ้มสามด้านนี่ แอ้มฮาวเนาะ <laughs> แอ้มฮาวสามด้าน
ยามนั่งยามนั่งพอดี
ด้านนี้ปล่อยว่างไว้ ด้านนี้ปล่อยว่าง
อันนี้ทางขึ้น
เออ ทางขึ้นนั่งอัพขึ้นนี่เนาะ นั่งนี่ จะย้อนขาลงนี่ นี่ว่าแอ้ม แอ้มเอาสามด้าน
มื้อนี้กำลังมีหญ้า
แอ้มแล้วแล้ว อันนี้กำลังมุงหญ้าพี่น้อง มุงหญ้า มุงหญ้า มุงหญ้าใส่อัน ใส่ลวดบ่ตาน้อย
ลวดมัด
ใส่ลวดติมัดตาน้อย
สมัยนี้เขาบ่ใส่ เขาบ่ใส่ตอก
บ่ใส่ตอกกันบ่ <laughs> ใส่ลวดแล้วเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ นี่เพิ่นเจาะจังซี่น้องนี่ ใส่ฮาวเพิ่นก็เจาะเอาเด้ ใส่สว่านเจาะ เจาะแล้วก็สอดเข้าไปเลยนี่ สอดเข้าไปเลย
ใส่สว่านโอบเจาะ
หญ้าซื้อไพเท่าใดตาน้อย ซื้อหญ้ามานี่
ซื้อไพละ 15 บาท
โอ้ ใส่แพงอยู่ตัวเดียว ไพละ 15 บาท นี่งานอดิเรกผู้เฒ่าบ้านเฮา เพิ่นบ่อยู่ซื่อๆ เด้พี่น้อง มันก็หาเฮ็ด แต่ว่าก็หลายมื้อเติบพอแล้วเนาะ
เพิ่งร่วมตัดไม้ตัดหยัง 3-4 มื้อแล้วดอก
3-4 มื้อแล้ว เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ บ่ได้เร่งรีบเนาะ เออ เพิ่นเฮ็ดยามว่างพี่น้อง ว่างเพิ่นก็มาเฮ็ด มีแนวเฮ็ดเพิ่นก็ไปเฮ็ดแนวอื่นจังซี้นะ เพิ่นไผ่หญ้าเพิ่นซื้อมา ไผ่ 15 บาทพี่น้อง มันซื้อมาเนี่ย สำหรับมุงกระท่อม นี่มุงสามด้าน โอ้ อันนี่แอ้มสามด้าน มุงสามด้านนะบ่า แอ้มสามด้าน ตาลาวเฮ็ดไปเรื่อยๆ พี่น้อง ลาวก็บ่ได้เร่งรีบดอก บ่ได้ฟ้าวได้ฟั่งหยัง ไปเรื่อยๆ อะไรเมื่อยก็เซา มื้อใดมีงานอื่นเพิ่นก็ไปเฮ็ด ไปไฮ่ไปสวนตามประสาผู้เฒ่าหั่นละ ว่างๆ ยามมื้อเช้ามื้อแลงเพิ่นก็เฮ็ด ตัดลวด
อันนี้ตัดลวดสิมัดหญ้า ค่อยสอดง่าย
เพิ่นสิมุงแล้วพี่น้องบัดนี้
มัด
โอ้ บ่ได้ใส่ตอกคือเก่าดอกว่าติ ใส่ลวดติ
ใส่ลวด สำบายก็สิลวดมา ตัดพอดีพอดี
จับขึ้นไปแล้วก็มัดด้วยลวด
มีลวด มีคีมขาแดง
อุปกรณ์ก็มีลวด มีคีมขาแดง เวลามุงเนาะ ไอ้ส่ำนี้เนาะ เฮ็ดโครงก็มีไม้ มีตะปู สว่าน <laughs> มีสว่าน มีคีม มีลวดเนาะ สว่าน มีคีม มีลวด อุปกรณ์ มีเครื่องมือ วัตถุดิบเอามาเฮ็ดก็มีไม้ไผ่ มีหญ้าคา เท่านี้ล่ะพี่น้อง ยากนำขั้นตอนเฮ็ดโครงมันนี่แหละว่าซั่นแล้วว่า
โครงมันมีหญ้าสมัยนี้ หกไผ่
ใส่จักไผ่ดีกระท่อมซ้ำนี่ตาหน่อย
ประมาณ 30 นี่
ขนาดนี้ใส่ไผ่หญ้าประมาณ 30 ไผ่แหละพี่น้อง มันไผ่สั้นเนาะ มันบ่คือเฮาไผ่เองตะกี้เนาะ
ตะกี้เฮามัน
ตะกี้เฮาเฮ็ดใส่เองเลยเนาะ
อันนี้ยัง 50 60 นี่ 60 เส้น
งานฝีมืออยู่เด้
มาชมกระท่อมมันติยาย โอ้ คนนี้มาจองกระท่อมแล้วเนี่ย
มาชมกระท่อม
ลูกค้าสิมาจองกระท่อมอยู่บ่
กระท่อมน้อยปลายนาต้นเนี่ย
กระท่อมน้อยปลายนา
กระท่อมน้อยปลายนา
ใกล้สิแล้วแล้ว นี่ ด้านนี้ค่ะ โอ้ย ซุมยายๆ มาชมกระท่อมมันนี่ นี่พี่น้องนี่ ทางนี้เพิ่นบ่แอ้มนี่ ทางนี้บ่แอ้ม โอ้ย มีฮอดลูกค้ามานั่งแล้ว
จองค่ะ จอง
ผู้มาจองแขกก็มี ผู้มาแก่จองกระท่อมแล้วก็มี
เฮ็ดแน่นดีดีแหม แน่น
แน่นดีเนาะ แล้วนั่งย้อนขาพร้อมเด้อเนาะ
ดีเนาะ
เออ นั่งย้อนขา สะดวกสบาย ยกก็ไว้ไฮ่ไว้นาก็ได้ตอนนี้ ยื่นเอง ยื่นเอง มัดเอง
สีหน้าก็เฮ็ดงามเด้ตาเนี่ย
งามเนาะ
ฝีมืออยู่เด้อ
โอ้ มื้อนี้แล้วเนาะตาหน่อยเนาะ นี่เรียบร้อยพี่น้อง มุงแล้วแล้วนี่ มันจักมื้อ สี่มื้อเนาะ สี่มื้อ นี่ มาถ่ายหลายมื้อเด้พี่น้องนี่
มื้อแล้ว มื้อสุดท้ายนี่
ไอ้มื้อสุดท้ายแล้วพี่ ไอ้คุณตาเราเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว นี่ นี่ประมาณนี้แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แล้วพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ กะจะได้ก็กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ฉลองกับนางฟ้าได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ